สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูจะมาแนะนำการโหลดแอปพลิเคชันลงบนมือถือนะคะ มาที่โทรศัพท์ระบบ Android นะคะ เราจะใช้ Play Store ในการโหลดนะคะ นี่นะคะ เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้ค้นหานะคะ พิมพ์ว่า dltv นะคะ กดค้นหาเลยค่ะ สัญลักษณ์จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ กดติดตั้งไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอนะคะ หน้าจอหลักเลย เขาจะถามเกี่ยวกับอนุญาตให้ dltv เข้าถึงตำแหน่งของอุปกรณ์นี้ไหมตอบอนุญาตไปเลยค่ะ และหน้านี้ค่ะ กดที่ข้ามไปเลย เป็นการแนะนำวิธีการใช้นะคะ การตั้งเตือน การเลือกช่องทางข้ามไปนะคะ การเลือกวิชา ไลค์แชร์โอเค ข้ามค่ะ นี่ค่ะ เปิดเข้ามาจะเป็นหน้าจอหลักแบบนี้ นักเรียนอยู่ชั้นไหนนะคะ ก็กดเข้าไปได้เลย ก็จะมีชั้นมีช่องตามนี้เลยนะคะ ช่องแรก dltv 1 ค่ะ จะเป็นชั้นป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 และก็จะเป็นมัธยมศึกษาปีที่1ม .1 ม .2 ม .3 ถึงช่อง 9 นะคะ และขั้นด้วยชั้นอนุบาลนะคะ อนุบาลจะเป็นช่อง 10 ค่ะ อนุบาลจะเป็นช่อง 10 อนุบาล 1 นะคะ อนุบาล 2 11 อนุบาล 3 12 ค่ะ และต่อด้วยพี่มัธยมศึกษาตอนปลายและอาชีวะนะคะ DL 13 14 และ 15 ภาษาต่างประเทศค่ะ อันนี้หน้าหลักนะคะ เป็นหน้าที่เขาเอาไว้แนะนำการศึกษานะคะ จะเห็นว่ามีคำว่าสด แสดงว่ากำลังไลฟ์กำลังฉายอยู่ณตอนนี้เลยค่ะ ก็จะมีหน้าแนะนำหลายอย่างนะคะ เช่นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันพระมหากษัตริย์ตรงนี้นะคะ ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ แต่ละช่องก็จะแตกต่างกันไป วิชาเกษตร เดี๋ยวเลื่อนมาดูข้างล่างค่ะ ตัวแรกจะเป็นการแนะนำรายการแบบห้ามพลาด ต้องรับชมนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ แต่ทั้งสองช่องทางนี้ จะต้องเข้าสู่การลงทะเบียนก่อนนะคะ ใช้อีเมลแล้วกันนะคะ คุณครูขอใช้ตัวนี้นะคะ เพิ่มบัญชีเข้าไปค่ะ ก็จะทำการกดถัดไปและบันทึกได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะก็จะสามารถกดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็น
ถ้าพื้นผิววัตถุสะท้อนมีลักษณะโค้งหรือเป็นขรุขระ
นี่ค่ะ
การสะท้อน
แนะนำว่าให้แสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์นะคะ ปุ่มสุดท้าย จะเป็นตารางนะคะ ผังรายการออกอากาศตามวันและเวลานะคะ ขอสัก3รายการ แล้วไปดูที่ตรงนี้สิคะ คลิก ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกค่ะ กดลงไปค่ะ ดูที่แจ้งเตือน นี่นะคะ ผังรายการที่เรากดแจ้งเตือนไว้เมื่อกี้ พอถึงเวลา เครื่องก็จะเตือนเรา ถ้าดูเสร็จแล้วก็ลบค่ะ กดที่ถังขยะ ลบการแจ้งเตือน เรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะ ขอบคุณมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์และโรงเรียนไกลกังวลนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ทางการศึกษา ท่านใดที่ชอบ เห็นว่ามีประโยชน์กับตัวท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ